เรามีเบราว์เซอร์ตัวใหม่จากค่าย ChatGPT เขาชื่อเบราว์เซอร์ว่า Atlas Browser ครับ ถือว่าฉลาดเลยแหละ ไม่ใช่ระดับหนึ่งมันแอบ train ข้อมูลหรือเปล่าเนี่ย
Superdev Academy from beginner to pro coder.
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่เคยเขียนโค้ดมาก่อน อยาก upskill หรืออยากเปลี่ยนสายงานมาเป็นโปรแกรมเมอร์ Superdev Academy พร้อมแล้ว ที่จะพาคุณปลดล็อกศักยภาพ และก้าวสู่การเป็นโปรแกรมเมอร์ที่พร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย
AI unlocked.
สวัสดีครับ พี่บูมจาก Superdev Academy เฮ้ หายไปนานเนาะงานวุ่นมากเลยไม่ว่างมาอัดเลยนะครับ วันนี้ก็มาอัดอีกแล้ว มีความรู้ดีๆ เด็ดๆ มาให้น้องๆเลย วันนี้พี่บูมจะมาพูดถึงเบราว์เซอร์น้องๆ คงคุ้นชินกันอยู่แล้วในสาย dev ในสาย tech เนาะว่าเฮ้ยเรามีเบราว์เซอร์ในดวงใจมีอะไรบ้างเนาะอย่างพี่บูมนี่คือใช้เป็นหลักเลย Google Chrome Google Chrome เนี่ยเนื่องจากเป็นเบราว์เซอร์ส่วนใหญ่แล้วกันที่ end user ใช้ end user ก็คือ user ปลายทางจริงๆอ่ะเขามักจะใช้ Google Chrome เป็นหลัก เพราะฉะนั้นพี่บูมมักจะใช้ Google Chrome เป็นตัวหลักเลยในการใช้งาน เพราะว่า 1 คือใช้ในงาน dev 2 คือใช้ในงาน test งานของพวกน้องๆทีมโปรแกรมเมอร์พี่บูมเนี่ยว่าเขาเขียนมาโอเคไหมส่วนใหญ่ test ใน Chrome ผ่านเนี่ยเฮ้ยอย่างน้อยๆโอเคละนะครับเพราะ user ส่วนใหญ่ใช้ใน Chrome แต่จริงๆคือกระบวนการขั้นตอนการ QA จริงๆก็ต้องให้ QA เขา test เนาะ QA เขา test ใน Chrome ใน Firefox Safari ของฝั่ง Windows เขาใช้ Microsoft Edge แต่ปัจจุบันในสาย dev ก็จะมีเบราว์เซอร์เยอะแยะมากมายให้ไปเลือกใช้นะฮะเบราว์เซอร์ที่คนฮิตมากเลยตัวหนึ่งก็คือ Brave Brave ก็จะเน้นในเรื่องของการแบบprivacy นะของผู้ใช้งานอย่างเช่นแบบบล็อกโฆษณา คือบล็อกโฆษณาให้ฟรีๆเลยไม่ต้องไปเสียเงินเลยคุณใช้ Brave เรื่องข้อมูลการหลุดของข้อมูล security อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซีเรียสในเรื่องของตรงนั้น อันนั้นก็คือคนก็นิยมใช้ Brave เยอะพอสมควร แต่อย่าลืมว่า end user ไม่ได้รู้จักใช้ Brave กันทุกคนซะส่วนใหญ่ แต่ว่าวันนี้เรามีเบราว์เซอร์ตัวใหม่จากค่าย ChatGPT เขาชื่อเบราว์เซอร์ว่า Atlas Browser ครับ Atlas Browser คืออะไรก่อน Atlas Browser คือเบราว์เซอร์ของ ChatGPT ถามพี่นะ จริงๆ มันคือ Chrome บวก ChatGPT คือจริงๆ Atlas Browser มันถูกสร้างมาจากChromium นะฮะที่เป็น library แบบ Open Source ของ Google Chrome Google Chrome ก็คือ based on Chromium อยู่ละ ตัว Atlas ก็สร้างมาจาก Chromium เหมือนกัน แต่ตัว Atlas เนี่ยเขา build in ตัว AI เข้าไปเลย ย้ำว่าคำว่า build in เขาเป็นเบราว์เซอร์แบบ AI first ไม่ใช่เป็น Chrome ติดตั้ง extension ChatGPT นะเขา build in เข้าไปในตัวเขาเลย มันคือเบราว์เซอร์ที่มาถึงปุ๊บถาม AI แล้วให้ AI ไปค้นหาให้ในเว็บ แล้วก็ทำสรุปข้อมูลให้อะไรประมาณนั้นเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นพร้อมกันเลยหน้าตาเบราว์เซอร์มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะซึ่งพี่มองว่าเอาจริงๆอ่ะมันก็แอบคล้ายๆ ChatGPT ปกติที่น้องลงใน Desktop เรากดเข้ามาปุ๊บในหน้า Atlas มันก็จะเป็นอย่างนี้ น้องสามารถเปิดแท็บได้เหมือนน้องใช้เบราว์เซอร์อื่นๆเลย พี่เปิดแท็บเดียวก่อน เขาจะมีฟีเจอร์เด็ดๆ 2 ฟีเจอร์ใหญ่ๆ จริงๆ พี่มองว่ามันมี 3 ฟีเจอร์ที่ต่างจากตัว ChatGPT ปกติ ฟีเจอร์ก็คือ Agent Mode จริงๆ ChatGPT ปกติตอนนี้มันก็มี Agent Mode ละแต่อาจจะต้อง allow สิทธิ์เปิดสิทธิ์อะไรมันให้เยอะแยะนะฮะ แต่ Agent Mode ในที่เนี้ยคือ Agent Mode ที่ใช้ในโหมดของเบราว์เซอร์เราสามารถใช้งานให้เขาทำกระบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อน นึกสภาพถ้าเกิดเราใช้เว็บเอง เราจะต้องค่อยๆ search ทีละเว็บ search ข้อมูลทีละเว็บ หาเว็บที่มันน่าสนใจก่อน ได้ 10 เว็บ เข้าไปอ่าน 10 เว็บ แล้วค่อยมาสรุปข้อมูล แต่เราสามารถสั่งเนี้ยให้ Agent Mode ทำได้เลย ฟีเจอร์ต่อมาชื่อว่า Browser Memory ถ้าเกิดเราอยากให้มันจำอะไรเรากด Browser Memory แล้วเราพิมพ์ค้นหาเนี่ยมันก็จะ Memory ไว้ในเบราว์เซอร์มันกล่าวคือหมายความว่าสิ่งเนี้ยที่เราเคยพยายามค้นหาแล้ว มันจะจดจำอยู่ในเบราว์เซอร์ Atlas นี้ หลังจากนี้น้องพิมพ์อะไรอ่ะมันจะมี Memory เนี้ยอยู่ในหัวมันอยู่แล้ว Create Image พี่ข้าม อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วมันสร้างภาพได้ มัน Deep Research ได้นะอันนี้ก็จะลง Research ลึกเลย แล้วก็ Tab Search ประเด็นคือหลายๆคนใช้เบราว์เซอร์เนาะมีปัญหาก็คือเปิดแท็บไม่อั้นเปิดอย่างเงี้ยเปิดแบบรัวๆแล้วก็แต่ละแท็บก็ค้นนั่นค้นนี่ดูนั่นดูนี่เปิดเยอะๆเยอะๆปกติแท็บใหญ่ๆซ้อนกันจนเหลือเล็กอย่างเงี้ยจนไม่รู้ว่าแท็บอะไรเป็นแท็บอะไรอ่ะหาไม่เจอต้องค่อยๆคลิกดูทีละอันถ้าคุณมีปัญหาอย่างนั้นคุณใช้โหมด tab search แล้วคุณพิมพ์ search แท็บคุณได้เลยเช่นแบบคุณเปิดดูบอลเอาไว้แล้วคุณเปิดอย่างอื่นดูไปเยอะแยะละแล้วคุณหาแท็บวิเคราะห์บอลไม่เจอคุณก็พิมพ์ค้นให้แท็บได้เลยอันนี้คือโหมดของ tab search โหมดที่พี่คิดว่าเป็น killer feature แล้วกันคือ agent mode มันทำได้มากกว่าการใช้มันไปค้นหาซับซ้อนแล้วกันเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันทำอะไรได้เดี๋ยวเรามาลองกันทีละโหมดก่อนนะฮะเช่นพี่อาจจะแบบเปิด Agent Mode เนาะแล้วก็แบบพิมพ์บอกเขาว่าช่วยค้นหาบทความที่น่าสนใจจาก Superdev Academy ให้หน่อยเปิดมาสัก 5-10 บทความและสรุปพร้อมแนบลิงก์บทความที่น่าสนใจ top 10 Enter ปึ๊บเราพิมพ์แบบนี้เข้ามาปุ๊บมันจะเหมือนหน้า ChatGPT เลยน้องเห็นปะมันจะแบบเอ้ยเริ่มวิเคราะห์ก่อนสิ่งที่เราพิมพ์ให้ทำอะไรวะ Agent Mode ที่ให้ทำให้ทำอะไรวะมันจะคิดก่อนอ่ะมันจะค่อยๆวางแผน เริ่ม search ละเวลาเราอยู่ในหน้า search เนาะมันจะมีหน้า home ที่เป็นเหมือน ChatGPT นี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นเปิดเหมือนเปิดคล้ายๆแบบ Google อ่ะเหมือน Google Search อ่ะแล้วมันก็ค่อยๆ search ค่อยๆ search ข้อมูล Search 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 เห็นปะ โอเค เหมือนแบบมันกำลังแบบเราก็จะเห็นเลยนะเห็นแบบ real time เลยมันจะต่างจาก ChatGPT ที่เหมือนแบบมันแอบไป search ของมัน background แต่เนี้ยเราจะเห็นเลยว่ามันแบบกำลังพิมพ์ search อยู่แล้วพยายามแบบเข้าไปเปิดลิงก์อะไรบ้างเปิดเว็บอะไรบ้างเปิดข้อมูลอะไรบ้างนี่มันเปิดครบละพอได้ข้อมูลเปิดครบปุ๊บข้อมูลเหล่านี้มันจะอิงจากเว็บจริงเลยเนี่ยมันจะมาเปิดเว็บจริงเลยเราจะเห็นเลยว่าแบบโหนี่มาเปิดเข้าเว็บเลยนะมาดูเว็บมาอ่านเว็บอ่านข้อมูลต่างๆในเว็บเลยมันเป็น robot เลยรูดอ่านเว็บเลยดิเฮ้ยรูดดูเว็บเองด้วยไม่ต้องอ่านเองแต่มันอาจจะนานหน่อยเนาะเหมือนแบบใช้เวลาเหมือนกันแต่พี่เชื่อว่าถ้าให้ทำงานที่มัน complex อย่างแบบไปสรุปมาว่า top 10 บทความที่น่าสนใจใน Superdev Academy เนี่ยอะไรสนใจที่สุดถ้าให้คนไปทำเองนี่เป็นชั่วโมงนะครับแต่แบบนานเนี่ยของพี่คือแบบหลักนาทีนะมันจะต่างจาก ChatGPT ที่ถ้าเกิดเนี่ยน้องเอาคำถามเนี้ยไปถาม ChatGPT ทั่วไปที่มันไม่ได้เป็นรูปแบบของ Atlas Agent Mode เนี่ยมันจะตอบน้องได้ทันทีเลยโดยการใช้ข้อมูลในอดีตหรือการเดาบ้างหรือการวิเคราะห์ของมันมั่วๆบ้างนะแต่เนี่ยน้องมั่นใจว่า base ของคำตอบอ่ะเขาค้นหาสดๆตอนนี้แล้วเขาเอามาวิเคราะห์แล้วตอบน้องเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เขาตอบน้องคือข้อมูลจริงๆจากการค้นหาเมื่อกี้ไม่ใช่ข้อมูลสะสมที่ตัวเองเก็บมาในฐานข้อมูลของตัวเองค้นหาส สดๆ และวิเคราะห์สดๆ และตอบสดๆ นั่นคือความแตกต่างของ ChatGPT ทั่วไปกับตัว Atlas ระหว่างมันไปอ่านข้อมูลนะแต่ละเว็บพี่ขี้เกียจรอเนาะด้วยความเป็นแบบถ้าเกิด ChatGPT นี่ก็คือฉันต้องเปิดค้างรอไว้ ฉันเปิดอีกแท็บหนึ่งเลย แล้วฉันก็ปล่อยอีแท็บนั้นทำงานไป เห็นปะนี่เห็นเริ่มเห็นความต่างยังบางทีทำอะไรบางอย่างมันขี้เกียจรอ ChatGPT บางทีคุณคุยได้ทีละหนึ่งเรื่องอะแต่ต่างจาก Atlas นะที่แบบเขาทำงานเป็นระบบแท็บแท็บหนึ่งปล่อยทำงานแบบนี้ใช้ agent ทำงานไป อีกแท็บหนึ่งคุณใช้ทำงานอีกเรื่องหนึ่งตัวอย่างเช่นจริงๆพี่มี CMS นะระบบหลังบ้านของพี่นะฮะที่เอาไว้เขียนบทความควบคุมไอตัว Superdev Academy นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูเฉพาะหน้าตัวอย่างเนี่ยมันเป็นหน้าเนี่ยมันเป็นแบบฟอร์ม ระหว่างนี้เนาะระหว่างเขาค้นหาบทความเนี่ยพี่จะลองเขียนบทความเองสิแต่พี่ขี้เกียจเขียนบทความเองว่ะน้องน้องรู้ป่ะการเขียนบทความเนี่ยทีมพี่จะต้องไป research หาข้อมูลให้ถูกต้องก่อนเอามาสกัดเอามาเกาเอาให้ AI หลาย ๆ เจ้า ช่วยเกาบทความให้มันอ่านง่ายขึ้น เช็คความถูกต้อง recheck กันหลายรอบมากกว่าจะปล่อยบทความออกมาหนึ่งบทความที่เป็นความรู้ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่จะลองทำอ่ะให้มัน automation อ่ะแล้วมันคลิกสร้างบทความเองเลยกรอกแบบฟอร์มเองเลยทำได้ไหมมาดูกัน พี่เปิดนะ เปิดหน้า CMS ของพี่นะ พี่กด Ask ChatGPT ช่วยลงมือกรอกแบบฟอร์ม CMS ที่ผมเปิดอยู่เพื่อเขียนบทความลงใน Superdev Academy Blogs โดยอยากให้เขียนเนื้อหาเป็นภาษาไทยให้เด็กๆน้องๆ ที่สนใจใน Text เข้าใจง่ายๆ เกี่ยวกับ Atlas Browser โดยบทความนี้อยากให้อ่านจบใน 8 นาที มาดูกันนะ ตึงเขาบอกว่าฉันสามารถใช้เบราว์เซอร์ของคุณเพื่อกรอกแบบฟอร์มได้นะ แต่คุณต้องกด continue ก่อน ไม่เขาไม่ถือวิสาสะทำเองนะ เขาต้องให้เรายอมรับก่อน ได้จัดไปน้อง มาดูกัน เห็นว่ามันจะขึ้นแบบหน้าจอขึ้นแบบวิ่งแบบเอ้ยดูแบบไฮเทคมาก พี่เหมือนจะคลิกอะไรบนจอไม่ได้ละ เหมือนเขาล็อกไว้เลย สังเกตคือเราก็จะเห็น real time เลยนะว่าเขากำลังจะเริ่มต้นเขียนบทความให้เรา เขาจะแบบแอบเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะ เพื่อ research ข้อมูลเกี่ยวกับ Atlas Browser เองก่อน เขาเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาเพื่อ research แล้วเขาก็ opening หลายเว็บเลยที่พูดเกี่ยวกับ Atlas นะฮะ Atlas Browser นะฮะ หลังจากนั้นมันก็จะสำรวจเหมือนคล้ายๆสำรวจว่า เอ้ย มันมี field อะไรให้กรอกบ้าง นี่พี่ยังไม่ได้บอกเลยว่า field อะไรเป็นความหมายว่าอะไร มันควรจะเข้าใจเองโดย common sense นะเนาะ แค่ 2 โหมดเนี้ยพี่ว่าโหดแล้ว โหมดในการแบบค้นหาแบบ agent แล้วก็เปิดอีกแท็บหนึ่งไปดู YouTube ได้ไหม
ตอนเจ้าหนังสือดูฉันทรมาน
ระหว่างนั้นเปิดเพลงฟังนะ แล้วก็กลั
อาจจะเพียง
บมาลอยปล่อย AI ดู ชิลทำงานแบบชิลๆ ระหว่างปล่อยให้เขาเขียนบทความของเขาไป ไปดูผลก่อนอันแรกนะ top 10 บทความของเรามีอะไรบ้างที่น่าสนใจเนาะเขาก็ไป research เนาะ1 Machine Learning มีลิงก์นี้อ่ะกดได้ไหม พูบดิอ่ะมีลิงก์จริง มีคนดูเยอะจริง รับมือกับการ burnout บ้าง มีจริงไม่มั่วเนี่ยเห็นว่าหามาจากข้อมูลจริง ๆ เลยนะฮะก็เจ๋งนะ มาดูนี่นี่มาดูมาดูดู อันนี้พลาดไม่ได้ พี่ว่าถ้าเราเปิด browser memory ให้มันจดจำคือเปิดให้มันแบบ memory เรื่องราวที่มันเคยทำแบบนี้ครั้งต่อไปมันน่าจะเขียนเร็วขึ้นนะ พี่มองว่าเอ้ยมันต้องผนวกกันระหว่าง agent mode ผสมกับ browser memory อยู่ อันนี้ก็น่าจะเห็นประโยชน์ของ browser memory ละว่าเฮ้ยอะไรที่เราเคยใช้ AI ในการมาทำ automation หน้าเว็บอะที่มันจะต้องเสียเวลาศึกษา ถ้ามันมี browser memory อ่ะมันน่าจะมีประโยชน์ในครั้งถัดไปนะ นอกเหนือจากนี้อันนี้คือสายงานแบบสร้างคอนเทนต์เขียนคอนเทนต์เนาะเหมาะสำหรับการตลาดทีมการตลาดต่างๆเนี่ยใช้เนี่ยดีมากเลย พวกคนทำเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเนาะเกี่ยวกับเรื่องการให้ข้อมูลทางการศึกษาอย่างเงี้ยใช้ AI ตัวเนี้ยช่วยได้เลยในระบบ CMS แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเช่นเขียนเมลอ่ะพี่ว่าใช้ได้ง่ายๆเลย เปิดอีเมลให้หน่อย แล้วก็เข้าไปอ่านเมล แล้วก็ไล่ตอบเมลให้หน่อย พี่ว่ามันทำได้นะ เฮ้ยเนี่ยดูดิ Atlas Browser คืออะไร แต่พี่ control ไม่ได้เนี่ย มันเริ่มละ มันเริ่มกรอกละ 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 คือนอกจากเขากรอกฟอร์มได้เขายัง action ในการคลิกส่วนต่างๆได้ด้วย ถ้าเกิดเทียบกับตัวแบบเครื่องมือ tool ที่แบบเอาไว้เขียน robot คลิกนั่นคลิกนี่ทำนู่นทำนี่ไอ้นั้นอ่ะมันเหมือนมันไม่ได้คิดเองอัตโนมัติอันนั้นมันเหมือนเราต้องแบบเขียนโปรแกรมเพื่อสอนมันบอกกระบวนการให้มันทำตามลำดับ คลิกนั่นทำนี่scroll เมาส์ลงมากดนั่นกดนี่พิมพ์นั่นพิมพ์นี่ แต่เนี่ยอย่าลืมนะ มันคิดเองทำเองนะ มันเลื่อน scroll ดูนั่นพยายามทำความเข้าใจบริบทของแต่ละ field ของแต่ละปุ่ม แล้วก็คลิกเองลองเองด้วย Atlas Browser คืออะไรพาเด็กๆรู้จัก Browser AI สุดฉลาดเลือกรูปได้ด้วย เข้าไปดูแล้วมีรูปอะไรให้ใช้ได้บ้าง ไม่มีผมยังไม่ได้อ่านทำไงดีเนี่ย มันจะหลุดจาก loop นี้ได้ไหมเอามาดูกันว่าเขาจะแก้ไขปัญหาหน้างานยังไง อ่ะ เฮ้ยสรุปตอนนี้เขาเลือกภาพได้ละ จัดเตรียม article content ตอนนี้เขากำลังจัดเตรียมคอนเทนต์อยู่ แล้วก็คิดดูคิดเป็นระดับขั้นตอนนะนี่เราจะเห็นว่าเขาทำอะไรเลยมีประวัติทั้งหมด และนี่เพิ่งออกมานะน้องเพิ่งออกประมาณแบบช่วงปลายเดือนตุลาคมอะน้องคิดดูว่าถ้าเกิดมาผ่านไปสักปีหนึ่งอะ AI ปีเดียวจะไปขนาดไหน browser Atlas จะขนาดไหน ถ้า Atlas แบบทำงานแบบคลิกตึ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 กมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆแค่ไหน แต่สิ่งที่น่ากังวลมีไหมถามพี่มีแน่นอน เพราะว่ามันแอบ train ข้อมูลหรือเปล่าเนี่ย เราก็ไม่รู้มันแอบยิง Data อะไรไป train ข้อมูลหรือเปล่า แอบมาเห็นระบบหลังบ้านเราอะหน้าตาระบบหลังบ้านเราไม่เคยเปิดให้ใครเห็นนะแล้วเรียนรู้หน้าตาเว็บไซต์ระบบหลังบ้านเรา แอบเห็นข้อมูลของเราเยอะแยะมากมายในระบบหลังบ้านเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลน่ากลัวนะเพราะว่ามันเห็นเนี่ยมันจากที่พี่ดูเนี่ยมันวิเคราะห์ระดับเขาเรียกว่าภาพแล้วมันเห็นเหมือนที่คนเห็นนะมันไม่ได้ดูแค่เรื่องโค้ดแล้วอะมันไม่ได้ทำการเข้าใจระดับโค้ดอย่างเดียวมันดูทั้งโค้ดแต่ที่เห็นมันวิเคราะห์สิ่งที่เรียกว่า DOM DOM นะก็คือการวิเคราะห์โค้ดโครงสร้างของ HTML หน้าเว็บแล้วมันก็ดูแบบดูภาพรวมที่เป็นบริบทเหมือนเป็นหน้าเว็บที่เป็น UI จริงๆ เหมือนที่คนมอง UI จริงๆ มันเห็นทุกมิติเลย แอบน่ากลัวเหมือนกัน ที่จะเป็น robot ที่สามารถคิดได้เองทำเองจากการที่เราแค่ brief มันอะลงไปแล้วทำงาน automation หน้าเว็บเราได้เองเลย ถ้าเกิดใครมีระบบหลังบ้านแล้วมีงาน routine ที่ขี้เกียจขี้เกียจพี่คิดว่าตัว ChatGPT Atlas อะในอนาคตอีกไม่นานเชื่อว่าเขาจะทำงานน่าเบื่อในหน้าเว็บไซต์แทนน้องๆได้หมดเลย ใครมีระบบหลังบ้านที่จะต้องทำนั่นทำนี่ปั๊มไลค์เล่นเกมนู่นนี่นั่น อนาคตเชื่อเหอะคนจะใช้ Atlas เนี่ยมาทำอะไรเยอะแยะแน่นอน เดี๋ยวนี้ก็อู้เขียนแล้วเขียนมาทีแบบปึ้งเลยมันไม่ค่อยได้คือมันจะต่างจากChatGPT ที่ค่อยๆพิมพ์ตอบ ใช่ไหมอันนี้เหมือนมันจะคิดมาเลยบทความ แล้วมันก็จะปึ้งเดียวลงไปในฟอร์มเลย ปึ้งบทความเราปึ้งเลยแต่ใช้เวลาคิดนิดนึง เราก็คิดว่ามันค้างหรือเปล่านะ ถ้าเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดใน ChatGPT เราก็จะรู้ว่ามันกำลังตอบเราอยู่แบบ stream อะนะ แต่นี่ไม่ใช่คือแบบนิ่งไปเลยคิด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 แล้วก็ปุ้งเดียวเลยสร้างบทความให้เราเลย กด stop หรือ take control ก็ได้นะ take control ก็คือเราเหมือนหยุดให้เขาทำงานแป๊บนึงเหมือน pause อะแล้วเราก็มาดูว่าเอ้ยตอนเนี้ยเขาทำอะไรไปแล้วบ้างก็เขียนบทความมาโอเคนะก็ดูดีฮะกรอกให้เองทำอะไรเองเงี้ยอีกปีเดียวน้องเชื่อพี่เหอะมันไปไกลแน่นอน จบลงไปละนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็เห็นละว่ามันใช้งานยังไงนะครับกับตัว Atlas Browser นะฮะบวกกับ Agent Mode นะฮะมันโหดมากๆ พี่อาจจะเล่นไม่ได้ครบทุกฟีเจอร์นะฮะแต่ว่าฟีเจอร์ที่เห็นเนี่ยแค่เอาพระเอกก็โหดมากละ Agent Mode น้องๆลองไปลองกันมาดูว่า work ไหมแต่สำหรับพี่มันยังแอบหนืดๆช้าๆคิดนานอยู่ใจด่วนใจร้อนเนี่ยบางทีพิมพ์เองเร็วกว่าพิมพ์แบบฟอร์มเนี่ยพี่ทำเองเร็วกว่า แต่ว่าไม่แน่ในอนาคตอย่างที่พี่บอกถ้ามันเรียนรู้มันเข้าใจโครงสร้างของการใช้งานระบบหลังบ้าน UI ของเราแล้ว แล้วเราก็กด browser memory เนี่ยให้มันจำไว้ครั้งต่อไปมันต้องทำงานเร็วขึ้นแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์เด็ดๆนะครับของ Atlas นะครับฝากน้องๆกดใจกด subscribe กดกระดิ่งให้พี่บูมด้วยนะครับ แล้วพี่บูมจะมาทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้น้องๆ เรื่องใหม่ๆ ของเด็ดๆ ต้อง Superdev Academy เท่านั้น ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Superdev Academy, from beginner to pro coder.
นานอะ <laughs> โอ้โห ไม่ธรรมดา บอกเลยไม่ธรรมดา โอเค 3 2 1
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เฮ้。